เหี้ยอะไรจะหลุดมาเนี่ยรถกูเนี่ยกึกกักกึกกักกึก เฮ้ย อย่าหลุดนะเว้ยเออ เป็นท่อ เอฟ ทู เนี่ยคือเข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์แล้วรถยกล้อหน้านี่บอกให้ ไอ้เหี้ยอะไรหล่นอะไรหล่นอ่ะ โอ้ยโอ้ลูกพี่ เฮ้ย
ถ้าคนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้พี่มัน
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวเราทุกท่านวันนี้พบอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์ หรือว่า อุ้ยรถเยอะ สจนวนนั่นเองนะวันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกันนะฮะก็พาลูกพี่ไปขี่ด้วยนี่นี่หกเก็บสี่สิบหกม้าเนี่ยคันนี้เลยคันสีส้มเนี่ยโคตรเจ๋งนี่นี่คันนี้เลย นี่ไปด้วย นี่โคตรจ้าบโอ้โห my god โอ้เจ๋งจัดโอ้เจ๋งจัดมาเดี๋ยว โอ้ โอ้ เฮียรถยกล้อเฮียดูครับพี่แบกครับน้องลูกเจ็ดสี่ลูกเจ็ดสองพี่แบกหมดรถพี่หกหกครับผมดูเอาแค่นี้เดี๋ยวยกล้อแดกมั่งด้วยผมบอกให้แต่ว่าพวกลูกพี่เขาไม่ขับเร็วนะเพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับกำลังหัดทดลองทดลองแบบขี่รถทริปนะครับฝึกไปก่อนเพราะว่ามันอันตรายนะฮะนี่ข้างหลังแล้วก็ช่างธงนะฮะแล้วก็ไอเจมนะฮะเป็นตะกงตะกล้องหัดใหม่นะไว้ไรตัดเอาไว้เออ มันจะเอาพี่ให้ได้คนดู รถกูยกล้อเฉยสัตว์ รถกูยกล้อเฉย ไอ้เหี้ยแหมถ้ารถกูไม่ยกล้อมึงโดนกูเนี่ยดูรถสะดุดละดูดิ นะ รถมันคนละเวทนะครับให้ขี่สนุกสนุกครับเพราะมันชนะผมได้ดีใจครับดีใจกันใหญ่อะผมบอกแล้วอย่าข้ามหกหกไปข้ามหกไปผมไม่ไหวเป็นตัวเล็กๆด้วยรถบ้านเดียวกันอีกต่างหากแล้วลูกพี่กูเนี่ยลูกพี่กูตามมาปะเนี่ย ดูอยู่ข้างหลังครับอ๋อลูกพี่ก็ขอล้างท้ายวันหนึ่งครับแต่ว่าทริปนั้นไม่อาบลูกพี่เขาบอกว่าให้ใส่เต็มนะไอ้นี่ไอ้นี่มันรอไอ้นี่มันรอไอ้เหี้ยหามันรอมันรอทางเลี่ยงเชื่อกูดิ ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ไหว ทางเลี่ยงทางเลี่ยงทางเลี่ยงอ้าว ไอ้ยาวข้าวจริง ผมดูเลยรถยกล้ออ่ะเป็นไงหันไปแอคด้วยเป็นไงดูแล้วกัน ไงดู ผมก็นานๆทีไปขี่รถนะผมรู้ว่าน้องๆทุกคนก็อยากจะให้ผมขี่รถแบบออกทริปออกอะไรอ่ะผมก็พยายามจะจัดทริปบ่อยๆนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้มันใกล้ฤดูกาลทริปใหญ่นะเราก็ต้องเก็บตัวนะครับแล้วเก็บรถเก็บอะไรนะครับแล้วก็มันใกล้จะวันเกิดผมแล้วด้วยผมก็ไม่อยากขี่รถผาดโผนมากครับเพราะผมเกิดวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะใครอยาก happy birthday ก็มาที่ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี สีน้ำเงินฐิติโชคบุตรจันทร์ได้นะเอ้า ขอบคุณมากครับนะประมาณนั้นก็ขับขี่ปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะฮะแล้วก็เหี้ยอะไรจะหลุดมาเนี่ยรถกูเนี่ยกึกกักกึกกักกึก เฮ้ย อย่าหลุดนะเว้ยเออ แม่นางจ๋า ดูแลหนูด้วยเสียงมันท่อไอเสียจะหลุดเลยคนดูนะอันนี้ตอนนี้ผมใส่ท่อนี่นะท่อไปรุ่นป้ายเหลืองอะเฮดทูสุพรรณบุรีเนี่ยเอามาลองเห็นเขาบอกว่าพี่แบงค์ทำไมพี่สจใส่แต่ท่อน้าแดงใส่ท่อน้าหนูไม่เห็นลองใส่ท่อเฮดทูอ่ะกูจัดให้เลยนี่สั่งมาใส่เสียตังค์ซื้อมาด้วยนะไม่ได้แบบได้สปอนเซอร์หรือไปขอเข้ามาใส่นะเดี๋ยวให้ดูด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวรอไม่มีรถก่อนเดี๋ยวผมหันไปดูแป๊บนึงนี่เห็นยัง เห็นยังเห็นยัง วัยรุ่นป้ายเหลืองเนี่ยเห็นยังนี่วันนี้ลองมาใส่ให้ดูเลยว่ารถอ่ะบางทีอ่ะนะเราไล่มาแล้วเนี่ยเร็วๆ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 แล้วเนี่ยเครื่องเราเนี่ยท่อก็คือหนึ่งองค์ประกอบ รั่วแล้วคอท่อกูรั่วแล้ว ก็คือหนึ่งองค์ประกอบสำคัญนะท่อผมบอกเลยนะท่อไอเสียท่อไม่ดีนะรถแม่งวิ่งไม่ได้นะผมบอกร้อนร้อนจ๋าร้อนจัดเลยนะนี่แต่ว่าเป็นท่อ เอฟ ทู เนี่ยคือเข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์แล้วรถยกล้อหน้านี่บอกให้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ท่อ เอส ทู อ่ะไม่ค่อยอยากใส่เลยใส่แล้วรถมันยกล้อ <laughs> นี่เอาหกอ่ะเนี่ยเอาสเตอร์ให้ดูด้วยใส่ตอนนี้ใส่สิบหกยี่แปดด้วยเนี่ยนะเพราะมันเป็นห้าเกียร์ผมไล่อัตราทดเกียร์ใหม่ให้มันซอยสเตอร์สิบหกยี่แปดได้นะประมาณนั้นแหละใส่ท่อ เอส ทู ปั๊บรถยกล้อเนี่ยงงมันแรงเกินเออนะแล้วก็โฆษณาให้ขนาดนี้ถ้ายังไม่ให้ท่อคุยก็ไม่ต้องคุยกันแล้วนะเฮงนะประมาณเอ้ยเอ้ยสองตัวนี้มันจะเอากันวะ เจ็ดสองยักเก้ากับเจ็ดสี่ยักสิบบ้านเดียวกัน คุยอะไรตัดเอา มึงเอากูว่าเดี๋ยวรอหมดรถก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูเลย อย่าห้าวไอ้เหี้ยอย่าห้าวลูกใหญ่แล้วห้าว มึงก็รู้อยู่แล้วเดี๋ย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 วใจเย็นใจเย็นแหมก็เขาเรียกรอ มึงอย่าห้าวได้ปะ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูไปแล้วไปแล้วดูดิ เฮ้ยฮาร์ดแดกหลับฮาร์ดแดกหลับโอ้ไปไกลเลยฮาร์ด โอ้ยฮาร์ดเดินจากโอ้ยฮาร์ดยกคันเร่งโอ้ยรถรถรถเยอะ เอากูบ้ามึงเอากูใหม่ไหมสัตว์ฮาร์ดเอาวะเอาวะ ว่าเขาเตนไหนเฮียยกล้อแดกกูแต่เฮียไม่ไหวกับพี่นะเมื่อกี้ก็มันยกล้อ ไม่ไหวนะร้องร้องเนี่ยร้องหอนร้องหอนนะกูโคตรเบื่อเลยฝากถึงไอ้วัยรุ่นที่แบบว่าพอรู้ว่าจะไปทริปวันนี้วันนี้วันนี้เสือกมาทำทริปวันใกล้ๆเนี่ยกูโคตรเบื่อเลยนะพวกมึงพวกมึงพวกมึงนะก่อนจะไปทริปเนี่ยสองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งมึงเอารถมาทำนะเอารถมาเก็บเออ ไอ้สัตว์นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มึงเอารถมาเก็บได้ไหมพอมึงเอารถมาเก็บเสร็จปั๊บใช่ไหมมึงก็จะได้ไปทริปกันแบบสบายใจไม่ต้องกลัวรถมีปัญหานะ ไอ้เหี้ยนั่นจูนรถให้ตายเถอะตอนปิ๊กพังเออนะจะให้กูจูนอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยนี่ก็สปริงมาร้องแทนที่จะรื้อมาทำก็ไม่รื้อรอกูไอ้เหี้ยควายถ้ากูไม่อยู่ในรถมึงก็คงไม่ได้ขี่กันละมั้งเออโตแล้วหัดทำเองกันบ้างครับอย่างที่บอกนะคุณดู ไม่เข้าใจอะไรผมสอนหมดทำคลิปให้ดูหมดแต่ถึงเวลามึงก็ต้องหัดโตนะต้องโตดูแลตัวเองไม่ใช่จะรอแต่ผู้ใหญ่ไม่ไหวนะฮะเฮ้ยรถกูท่อรั่วเนี่ย ท่อรั่วเนี่ย ไม่น่ารั่ว เดี๋ยวออกไฟแดงขอบวกกับแม่งหน่อยวะ ไอ้สัตว์นี่เอาอีกนะ ยาวอีกนะ อ่าต่อเกียร์รอด้วยลูกใหญ่ โอ้ ยยกล้อเนี่ย เหี้ย สัตว์ยกล้อแดกกู เหี้ยเหี้ยนี่อีกตัว โอ้โห โอ้โหเหี้ยพวกมึงนะไม่ไว้หน้ากูเลยนะไอ้สัตว์ เหี้ยกูยอมมึงแค่ครั้งนี้แล้วเจอแล้วเจอจะโดนกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอมึงอ่ะ สัตว์เดี๋ยวเจอเจ็ดหกกูนะผมบอกเลยว่าอันนี้มันรถผมมันลูกเล็กไงแบบหกหกไง ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แก้ตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเจอเจ็ดหกกูแน่นะเจ็ดหกชักยี่สิบเมตรนะสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะใครบอกจะวิ่งได้วิ่งไม่ได้นะกูเดินท่ออยู่ไอ้เหี้ยคนเดินท่อถามกูว่าอะไรวะเอ้ยกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ยนี่ท่อเสียหรือท่ออินเตอร์ <laughs> โคตรใหญ่รู้วิ่งได้ป่ะรอดู นี่ออกไฟแดงผมบอกเลยออกตัวนะตัวขับก็ออกสู้ผมไม่ได้ผมบอกให้เพราะมันคือการชิงไฟไว้คนดูผมบอกให้เมื่อไหร่ที่ไฟนั้นหยุดปั๊บเราจะออก ฮะ คันลื่นโอ้โห ใช่เหรอ ลื่นเยอะป่ะ โอ้ โอ้ยเฮียกูไม่ไปกับมึงก็ได้ เฮียเตะเกียร์เอ้ยเกียร์สี่ยกล้อเฮ้ย ไอ้เฮีย รถไฟ โอ้มึงเซ็ตไอ้เฮียอะไรหล่นอะไรหล่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้ลูกพี่เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะพี่ สะดุดเหรอ เอ้าเฮ้ยนี่ท่อเฮดทูด้วยนะ นี่ครับเวลาจะออกทริปก็ต้องดูดูกันอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ครถให้ลูกพี่ก่อนรถตาติดป่ะพี่ นะผมขอดูหน่อยแป๊บนะ ขอเช็คก่อนนะรถเป็นอะไรสะดุดเนี่ยไม่เลยนะปั๊บติ๊กปกตินะสายหัวชงหัวฉีดหลุดหรือเปล่าไม่หลุดเนี่ยครับรถมันต้องเช็คต้องดูตลอดนะครับอ้าวเฮียก็อยู่เนี่ยว่ะรถเป็นอะไรสะดุดวะ สะดุดทั้งทางเลยพี่
เวลาแบบว่าสมมติเกียร์สองมาจะพอใส่เกียร์สามแบบจะขี่ธรรมดาพอเราจะบิดนะพี่
อืมเอ้ยตามไม่ได้ ฟิวขาดนะอ๋อไม่ได้เปิดกุญแจ เฮ้ยรถไม่ติดไม่ใช่แล้วลูกพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพาลูกพี่มาทริปแรกแม่งฝันร้ายเลยสัตว์อะไรหลุดปะเนี่ยผมดูจากท่าทีนะผมคิดว่าสายหัวเทียนน่าจะหลุดว่ะผมดูละสายหัวเทียนหลุดแน่ลูกพี่เนี่ยมันเบรกมา โอ๊ยเหี้ยร้อนร้อนร้อน หลุดอยู่ข้างในตรงเนี้ย
ใช่เพราะตอนนั้นมันมันขันอยู่ตรงนี้พี่ฮาเขาย้ายมาไว้ตรงนี้
มันหลุดใช่พี่
มันแบบต้อง
มันหลวมปะ
มันติดเปลือกพี่แล้วพี่ฮาก็เลยเอาไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่าหลุด
ใช่พี่เราไม่มีเครื่องมือด้วยดิแต่ว่ารถตอนแรกก็ขี่มาปกติใช่พี่
มันขี่มาสะดุดตั้งแต่ออกมาแล้วพี่
ใช่ครับคอท่อน็อตหลุดตวงยกไหมพี่
ได้พี่เพราะตอนแรกผมก็นึกว่ามันนี่นี่ไงเครื่องมันเย็น
อ่า
ผมขี่อยู่บ้านแต่ผมนึกว่าเครื่องมันเย็นแบบพอเย็นแล้วน้ำมันมันมันจะสะดุดต้นอย่างเงี้ยพี่
ใช่พี่
ใช่ผมก็เลยยังไม่อะไร
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปซ่อมแซมกันครับแต่เฮียฮาร์ดนะนี่หนึ่งดอกนะน็อตคอท่อหลุดนะครับแล้วก็สายคอยหลุดนะเพราะรถไม่ได้เป็นไรลมอัดอยู่ปกตินะครับยก โอ้ทริปแรกของลูกพี่กูฝันร้ายเลยเนี่ยครับที่บอกครับต้องเตรียมตัวกันให้ดีๆครับนี่รถแรงดันอยู่ปกตินะครับนี่เห็นไหมนี่ปกตินะครับผมใช้ประมาณสามบาร์ครึ่งก็เดี๋ยวยกกันก่อนแล้วกัน คอยตรงนี้หลุด มายกช่วยเขาดิ โอ้เสียเลยสีสันของการออกทริปกู ไปยกช่วยกัน ขึ้นไปมัด คอยหัวเทียนอ่ะที่มันอยู่ข้างในอ่ะ ไอ้ตรงปั๊บตรงหัวเทียนไม่หลุดแต่ตรงนี้มันหลุดออกมาเลย รถลากล้อไอ้เหี้ยถ้าเขาตายทำไงสัตว์ ไอ้เหี้ยกูบอกให้ทำดีๆโอ้เสียเลยพอรถมันดับนะครับมันดับเพราะว่ามันสตาร์ทไม่ได้ครับพี่ รถมันสะดุดเนี่ยมันไม่มีอะไรนะปั๊มติ๊กปกติไม่มีอะไรดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะสายคอยหัวเทียนแน่นอนรถลมอัดอยู่ปกตินะฮะโอเค ก็วันนี้ยังไปไม่ถึงที่ไม่เป็นไรร้อนเหี้ยดาดมือกูเมื่อกี้สัตว์เอ้ยฝากถึงรุ่น เอช ทู ด้วยนะ แม่ง ใส่เกียร์ไม่ได้เลยรถยกล้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยเจอกันใหม่นะครับก็เดี๋ยวโอ้โหลูกพี่ไปไม่ถึงฝันเสียเลยแต่เราลงให้ดูนะครับเพราะว่ามันมันคือสีสันการเดินทางครับไอ้เหี้ยฮาร์ดไอ้สัตว์ฮาร์ดเงินเดือนไปละจุ๊บ
พี่ยังเป็นทรงแชมป์ปะโถไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่าเรากูแรงหรือไม่แรงวะเจอสอจอแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินมึงยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องได้ขาดเหลือแล้วพี่ก็พร้อมจะจัดให้กิจการพี่มาดีว่าไอ้น้องงานลบพี่มาแรงจนมาเลี้ยงปากท้องอ่ะเห็นมันรวยกว่าทำไมมึงต้องเข้ามาล็อกถ้าเกิดว่า